ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ กระผมนายเตชทัต เสนารักษ์ตำแหน่งครูกศนตำบลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอนาโพ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดบุรีรัมย์กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ
ข้อมูลผู้รับการประเมินกระผมนายเตชทัตเสนารักษ์เกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เริ่มปฏิบัติงานตำแหน่งครูสรชสกร ระดับอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูกศนตำบลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ประวัติการศึกษากระผมจบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหลุบคาจังหวัดขอนแก่น จบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยาจังหวัดขอนแก่น และจบระดับปริญญาตรีโปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมศิลป์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดเลยครับ ภาระหน้าที่ด้านการสอนกระผมมีนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบเก้า คน รวมจำนวนนักศึกษา ห้าสิบ คนครับ รายงานผลการปฏิบัติงานการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่สอง มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวชี้วัดครับ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ครับ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลสกรระดับตำบลบ้านคู ได้รวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาความต้องการความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติการสกรระดับตำบลให้เป็นปัจจุบัน ครับ ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกรกำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียน ของนักศึกษาและแจ้งนักศึกษาทราบ โดยทั่วกันจัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ อย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียนและมีการใช้สื่อ เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนครับ ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียนครับ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับผู้เข้าสอบปลายภาคทั้ง สาม ระดับคิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับผู้เข้าสอบปลายภาคทั้ง สาม ระดับคิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการเรียนรู้หลักเกษตรอินทรีย์ตามวิถีแห่งความพอเพียงเป้าหมาย สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สิบสาม คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการเรียนรู้หลักเกษตรอินทรีย์ตามวิถีแห่งความพอเพียงเป้าหมาย สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สิบสาม คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสกรระดับตำบล ศูนย์การเรียนชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและกิจกรรมการอ่านเรียนรู้ออนไลน์ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชนผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายสกรระดับตำบลบ้านคูได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมหมุนเวียนสื่อกิจกรรมอ่านออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมรวมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการณที่ว่าการอำเภอนาโพเป็นวิทยากรครูขอเข้าร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาร่วมงานหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขวิถีใหม่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครับ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนสำรวจข้อมูลประชาชนอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice งานกับภาคีเครือข่ายกับสำนักงานกกต.จังหวัดบุรีรัมย์เป็นวิทยากรครูขอเป็นผู้ประสานสสปชตระดับอำเภอคณะทำงานและเลขานุการศูนย์ประสานงานขับเคลื่อนกิจกรรมและเป็นครูที่ปรึกษานำนักศึกษาร่วมแข่งขันโครงการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรระดับจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สอง ประเภทโครงงานพัฒนาการประกอบอาชีพ ครับ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายมีดังต่อไปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอขอบ